พ่อคำกับแม่แสง ผัวเมียที่ใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย สมถะ และอบอุ่น พ่อคำเป็นชายวัยกลางคน ผิวกร้านแดดจากการทำนา หน้านิ่ง ไม่พูดมากแต่ซื่อตรงและขยัน ส่วนแม่แสงนั้น เป็นหญิงอารมณ์ดี พูดเพราะ ไหวพริบดี ใครพูดด้วยก็เอ็นดู เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พ่อคำกำลังหาบน้ำกลับจากหนอง แม่แสงก็ยืนกวาดลานอยู่ที่หน้าบ้าน เราอยู่กันแบบพอเพียงนะแม่แสง ข้าขยันลงนา เจ้าก็ขยันเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนดีแล้ว พ่อคำพูดพลางหยุดพักและวางหาบลง ข้าก็ว่าอย่างนั้นจ้ะพ่อคำ เอ็งเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ข้าเลยต้องพูดแทนเอ็ง แม่แสงแซวอย่างขำๆ พูดแทนข้าน่ะดีแล้ว แต่บางทีพูดมากไปก็ปวดหัวนะ พ่อคำยิ้มมุมปาก ลูบหัวตัวเองเบาๆ เอ้า นี่ข้าช่วยเอ็งนะ ไม่งั้นใครจะรับแขก ใครจะเจรจา ขืนให้เอ็งพูดคนเดียว แขกหนีกลับบ้านหมด แม่แสงหัวเราะเสียงใส ก็ข้าไม่ถนัดพูดจาฉอเราะแบบเอ็งนี่หว่า นั่นแหละ ข้าถึงว่า ถ้ามีแขกมา ข้ารับเอง เอ็งแค่ยิ้มก็พอ แล้วถ้าเพื่อนข้าสมัยเรียนมาเยี่ยมล่ะ เจ้าจะพูดได้เปล่า พูดได้สิ ข้าจะต้อนรับอย่างดี มีอะไรในครัว ข้าก็จะเอามาปรุงจนเขาลืมไม่ลงเลยล่ะ พ่อคำหัวเราะเบาๆ ก่อนจะหยิบข้าวเหนียวจากกระติบยื่นให้เมีย กินก่อนเถอะ เอ็งนี่พูดจนข้าหิวแทน แน่ ยังจะว่าข้าอีก ข้าพูดแล้วบ้านไม่เงียบนะ ลื่นหูต่างหาก เอาเถอะ เอาเถอะ ข้าไม่เถียงกับเมียพูดเก่งอย่างเจ้าหรอก เดี๋ยวแพ้ ดี ข้าชนะทุกวันอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งสองนั่งกินข้าวเช้าใต้ถุนบ้านอย่างเรียบง่าย พ่อคำเงียบๆ แต่มีความสุข ส่วนแม่แสงก็พูดไปเรื่อย ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการที่ทั้งสองเข้าใจกัน แต่ต่างนิสัย บ้านของพ่อคำกับแม่แสง แม้ไม่ร่ำรวย แต่ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น จากความเข้าใจซึ่งกันและกัน เช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าสีฟ้าคราม แดดอ่อนๆ ลูบไล้ยอดหญ้าในหมู่บ้าน ขณะแม่แสงกำลังกวาดลานบ้านอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงม้าสะบัดหางเดินเข้ามาใกล้ แม่แสง อยู่บ้านไหมจ๊ะ เสียงชายหนุ่มตะโกนจากหน้ารั้วบ้าน แม่แสงรีบวางไม้กวาดแล้วเดินไปดู เห็นชายในเครื่องแบบราชการที่ขี่ม้ามาพร้อมกับลูกน้องสองคน อุ๊ยตาย ท่านปลัดคำตัน ไม่เจอกันตั้งหลายปี มาไกลขนาดนี้เชียวหรือคะ จ้ะ ข้ามาตรวจงานที่ตำบลใกล้ๆ เลยถือโอกาสมาเยี่ยมเพื่อนเก่าของข้าสักหน่อย ไอ้คำอยู่บ้านไหม แม่แสงยิ้มแห้งๆ ก่อนจะตอบ พ่อคำไปเที่ยวป่าจ้า ออกไปแต่เช้ามืด ป่านนี้ยังไม่กลับเลย แต่เชิญเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวข้าไปต้มน้ำชาร้อนๆ มานั่งพักให้หายเหนื่อยก่อน ปลัดคำตันลงจากหลังม้าแล้วยิ้ม ขอบใจมากนะแม่แสง เอ็งยังพูดเพราะเหมือนเดิมเลยนะ ก็ข้าพูดเพราะไว้ก่อน จะได้มีแต่คนรัก แม่แสงเชิญปลัดขึ้นบ้าน หยิบขันน้ำเย็นให้ พร้อมวางผ้าเย็นบนถาด น้ำจากโอ่งหลังบ้านนะคะ เย็นฉ่ำจากธรรมชาติเลย ไม่ได้แช่ตู้เย็นแบบเมืองกรุงหรอก โอ้ย ดีกว่านี้อีก ข้าชอบแบบนี้แหละ กลิ่นน้ำในโอ่งหอมดินดี แม่แสงหัวเราะ แล้วรีบเดินเข้าครัว ใจคิดวุ่นวาย โอ้ย จะทำยังไงล่ะทีนี้ จะหาอะไรมาต้อนรับดีล่ะนี่ ในครัวก็มีแต่ผักกับไข่ ไอ้ไก่ต่อตัวเดียวของพ่อคำนั่น เธอชะโงกหน้าไปดูหลังบ้าน เห็นไก่ต่อของพ่อคำเดินเฉิดฉายอยู่ ก็ถอนหายใจแรง ขอโทษนะไก่น้อย ข้าจำใจจริงๆ เพื่อหน้าตาของผัวข้า ไม่กี่อึดใจ กลิ่นต้มไก่หอมๆ ก็ลอยอบอวลไปทั้งบ้าน แม่แสงจัดสำรับกับข้าวใส่ถาด เดินออกมาอย่างภูมิใจ เชิญท่านปลัดทานก่อนนะคะ นี่ไก่บ้านของแท้ แกงอ่อมแบบอีสานบ้านเฮา ปลัดตักชิมคำแรกก็ร้อง โอ้โห ฝีมือแม่แสงไม่ตกเลย รสจัดจ้านถึงใจเหมือนเดิม ขอบพระคุณค่ะ ข้าทำเท่าที่ของมีที่บ้าน แต่ก็สุดฝีมือนะคะ ไอ้คำนี้โชคดีจริงๆ มีเมียทั้งงาม ทั้งพูดเพราะ ทำกับข้าวก็เก่ง งามไม่กล้ารับค่ะ แต่ปากหวานน่ะ ข้าภูมิใจนัก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งสองหัวเราะกันอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศอบอุ่นจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ปลัดคำตันยกมือไหว้ขอบคุณแม่แสงอย่างนอบน้อม ข้าขอบใจเจ้ามากๆ สำหรับมื้อนี้ ข้าว่าไอ้คำโชคดีที่สุดในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ แม่แสงยิ้มรับอย่างถ่อมตัว ไม่หรอกค่ะท่านปลัด ข้าแค่ทำหน้าที่เมียที่ดีเท่านั้นเอง ปลัดลุกขึ้นยืน เตรียมตัวกลับ วันนี้ข้าขอตัวไปตรวจหมู่บ้านอื่นก่อนนะ ไว้จะแวะมาอีก จะมาขอชิมฝีมืออีกนะแม่แสง ยินดีเสมอค่ะ บ้านนี้เปิดต้อนรับท่านปลัดเสมอ เสียงม้ากระทบพื้นดังไกลขึ้นเรื่อยๆ เหลือเพียงกลิ่นต้มไก่ที่ยังคงฟุ้งอยู่ในบ้าน ยามบ่าย แดดร้อนอบอ้าว พ่อคำกลับจากป่าด้วยสีหน้าที่เหนื่อยล้า มือหิ้วตะกร้าไม้ไผ่ที่มีนกป่าตัวเล็กๆ สองสามตัว กับสมุนไพรที่ขุดมาได้ ระหว่างทาง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า พึมพำเบาๆ วันนี้ได้อะไรไม่ค่อยเยอะมาก แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้กลับมือเปล่า เมื่อกลับถึงบ้าน เขาวางของไว้ใต้ถุน พ่อคำก็หันมองหาผู้เป็นเมีย แม่แสง อยู่ไหน แม่แสงเดินยิ้มออกมาจากครัว ปาดเหงื่อเบาๆ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพ่อคำ เหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยนิดหน่อย ข้าไปถึงห้วยนู่นแน่ แต่ว่าไก่ตัวต่อของข้าไปไหน เจ้าเห็นไหมวันนี้ คำถามนั้นทำเอาแม่แสงนิ่งไปอึดใจ ก่อนจะพยายามยิ้มกลบเกลื่อน ไก่นะเหรอ เออ มันคงจะไปเดินเล่นแถวหลังบ้านไหมจ๊ะ พ่อคำขมวดคิ้วทันที เดินเล่น ไก่ตัวต่อตัวนั้นข้าผูกไว้ในคอก เจ้าแน่ใจเหรอว่าไม่เห็นมัน แม่แสงเริ่มหน้าซีด มองไปรอบๆ อย่างหาอะไรช่วยได้ คือ พ่อคำ ฟังข้าก่อนนะ ข้ามีเรื่องจะเล่า เรื่องอะไร หรือว่าเจ้าเอามันไปทำอะไร อย่าเพิ่งโกรธสิจ๊ะ เช้านี้ท่านปลัดแวะมาหา ข้าก็เลยอยากให้เกียรติแขก เลยเอาไก่ตัวต่อตัวนั้นมาทำกับข้าวให้เขากิน ฮะ เจ้าเอาไก่ตัวต่อตัวโปรดของข้าไปฆ่าอย่างนั้นเหรอ พ่อคำตะโกนเสียงดัง สีหน้าแดงก่ำ ไก่นั่นข้าเลี้ยงไว้ล่อลูกไก่ในป่า ข้าออกป่าทุกวันก็เพราะมัน ใจเย็นก่อนพ่อคำ ข้าไม่อยากให้เพื่อนเอ็งกลับไปมือเปล่า เขาเดินทางมาไกล ข้าเลย เจ้าไม่เข้าใจเลยว่ามันสำคัญแค่ไหนกับข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์แตะมัน แม่แสงเริ่มน้ำตาคลอ ดวงตาแดง แต่ก็ยังพยายามพูดอย่างสงบ ข้าขอโทษจริงๆ จ้า ข้าคิดถึงหน้าเอ็ง ข้าทำเพราะรัก ไม่ใช่เพราะขาดสติ ข้าไม่รู้ว่าเอ็งจะโกรธถึงเพียงนี้ เจ้านี่มัน พ่อคำกำลังจะเดินเข้าไปหาแม่แสง แต่พอดีเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นมาจากหน้าบ้าน ก่อนจะมีเสียงตะโกนเรียก พ่อคำ อยู่ไหม ข้าปลัดคำตันเอง แม่แสงหันไปมองด้วยสายตาโล่งใจ พอดีเลย ท่านปลัดมา ได้โอกาสพูดแล้ว ปลัดคำตันเดินขึ้นเรือนมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ไงพ่อคำ ข้าผ่านมาทางนี้อีกที เลยแวะมาขอบใจเจ้า เรื่องมื้อเช้า อาหารอร่อยมาก พ่อคำที่ยังหน้าเครียดหันไปมองเมีย แล้วหันกลับมาหาเพื่อนอย่างขัดใจ อือ เอ็งกินข้าวอร่อยดี ส่วนข้าน่ะ เสียดายไก่แทบใจขาด ปลัดหัวเราะอย่างไม่เข้าใจ ไก่อะไรวะ แม่แสงรีบเดินเข้ามาคั่นกลางระหว่างผัวกับเพื่อน แล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอ่อนโยน แต่แฝงด้วยไหวพริบ คืออย่างนี้ค่ะท่านปลัด พ่อคำเขาน่ะต่อว่าข้าใหญ่เลย เพราะเขาคิดว่าการต้อนรับท่านวันนี้มันไม่สมเกียรติ หืม ไม่สมเกียรติยังไง ปลัดขมวดคิ้ว แม่แสงรีบพูดต่อด้วยท่าทางนอบน้อมแต่มั่นใจ พ่อคำเขาว่าข้าน่ะเลี้ยงไก่แค่ตัวเดียวมันไม่พอ เขาบอกว่าอย่างท่านควรจะฆ่าหมูหรือหาไก่มาหลายตัว ถึงจะสมกับที่อุตส่าห์มาเยี่ยม ปลัดคำตันเบิกตากว้าง หา นี่ที่เอ็งสองคนทะเลาะกันคือเรื่องนี้เหรอ ก็เออสิวะ พ่อคำพูดขึ้นเสียงทันที ข้าคิดว่าเมียข้าน่าจะจัดอะไรที่ใหญ่กว่านี้ให้เอ็ง แต่ข้าก็ไม่อยากขัดหน้าแขก ก็เลยเก็บอารมณ์ไว้จนเอ็งกลับไปนั่นแหละ แม่แสงอมยิ้มเบาๆ ก่อนพูดเสริม เขารักเพื่อนมากค่ะ เลยอยากให้ท่านได้รับการต้อนรับที่ดีที่สุด ปลัดหันมามองทั้งคู่ สลับกันไปมาด้วยสีหน้านิ่ง ก่อนจะหัวเราะออกมาเสียงดัง เฮ้อ ข้าขอสารภาพตามตรงนะพ่อคำ ไอ้ที่เจ้าทำแกงไก่มาให้ข้านะ ข้าว่ามันอร่อยที่สุดแล้ว แถมอบอุ่นด้วย ไม่ต้องฆ่าหมูฆ่าวัวอะไรทั้งนั้น พ่อคำค่อยๆ คลายสีหน้าบึ้งตึง หันไปมองเมียที่ยืนข้างๆ จริงเหรอ จริงสิวะ ข้าไม่ใช่เจ้าเมืองที่ต้องให้หมูสามตัว ไก่ห้าตัว แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ข้าซาบซึ้งใจเจ้าจริงๆ แม่แสงยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ ก่อนจะหันไปพูดกับผัวเบาๆ เห็นไหมพ่อคำ ข้าไม่ได้ทำให้หน้าเอ็งเสียหายเลย ข้าทำดีที่สุดเพื่อเอ็ง พ่อคำถอนหายใจเบาๆ อืม ข้าคงหุนหันไปหน่อย ปลัดยกมือขึ้นตบบ่าพ่อคำเบาๆ เอ็งโชคดีแล้วที่มีเมียฉลาด พูดเป็น ทำกับข้าวเก่งอีกต่างหาก ข้าขอชม แม่แสงรีบยกมือขึ้นไหว้ ขอบคุณเจ้าค่ะท่านปลัด ข้าเต็มใจทำจ้า พ่อคำพยักหน้าช้าๆ เอ็งชนะอีกแล้วนะแม่แสง ข้ายอมก็ได้ ทั้งสามคนหัวเราะขึ้นพร้อมกัน กลิ่นต้มไก่เมื่อเช้ายังลอยอบอวลอยู่ในความทรงจำของทุกคน หลายวันผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ไก่ต่อของพ่อคำกับแม่แสง ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ บ้านสงบสุขมากขึ้น พ่อคำเริ่มมองเมียด้วยความเข้าใจมากกว่าเดิม เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พ่อคำกำลังขุดแปลงผักอยู่ข้างบ้าน แม่แสงก็เดินออกมาจากในเรือน ถือถังน้ำใบเล็กๆ ไว้ในมือ พ่อคำ เมื่อวานเจ้าผู้ใหญ่บ้านแวะมาที่เรือนน่ะ เอ็งรู้ข่าวหรือยัง ข่าวอะไร เขาบอกว่า ท่านปลัดคำตันจะมาเป็นประธานการประชุมในหมู่บ้านอาทิตย์หน้า ว่าจะมีเรื่องสำคัญจะประกาศ อืม ก็คงต้องเลือกผู้ใหญ่บ้านใหม่กระมัง เห็นว่าเจ้าของคนเก่าใกล้เกษียณแล้ว แม่แสงยิ้มเล็กน้อย เดินเข้าไปใกล้ แล้วเอ็งไม่อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านหรอ ฮึ ข้านี่นะจะเป็น พ่อคำหัวเราะ ข้าพูดไม่เก่ง สู้คนไม่ได้ ไปนั่งประชุมคงหลับ แต่เอ็งเป็นคนซื่อสัตย์ ขยัน ใครๆ ในหมู่บ้านก็รักนะ ข้าละเชียร์เอ็งสุดหัวใจเลย เอ็งก็พูดเกินไป ข้าเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา แม่แสงยิ้มอ่อน หยิบผ้าซับเหงื่อที่หน้าผากผัวเบาๆ คนดีไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งหรูหรา แต่ถ้าได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็จะได้ช่วยคนอื่นขึ้นมากไม่ใช่หรอ แล้วใครจะตั้งข้าล่ะ ข้าไม่มีเส้นสาย เอ็งลืมแล้วเหรอว่า ท่านปลัดเป็นเพื่อนเอ็ง ก่อนที่พ่อคำจะตอบ เสียงเด็กวิ่งมาจากทุ่งนา ตะโกนลั่น พ่อคำ พ่อคำ ท่านปลัดให้มาตาม บอกให้ไปที่ศาลากลางด่วน พ่อคำหันไปมองแม่แสงด้วยสีหน้าที่สงสัย จะตามข้าไปทำไม ไปเถอะจ้ะพ่อคำ ข้าลางานให้เอ็งแล้ว แม่แสงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เล็กๆ เอ็งรู้อะไรมาแน่ๆ ใช่ไหม ไม่บอก ไปเองแล้วจะรู้ พ่อคำยิ้มขำๆ ก่อนจะเดินตามเด็กน้อยไปทางศาลา เมื่อมาถึง เขาพบว่าท่านปลัดคำตันยืนรออยู่พร้อมหน้าเจ้าหน้าที่อีกหลายคน อ้าว ไอ้คำ มาแล้วหรือ ปลัดยิ้มกว้าง เอ็งเรียกข้ามามีเรื่องอะไร ปลัดหันไปหยิบเอกสารปึกหนึ่งขึ้นมา ข้ามีเรื่องจะแจ้งอย่างเป็นทางการ เจ้าคือคนที่ข้าเลือกให้เป็นว่าที่ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ของหมู่บ้านนี้ พ่อคำอึ้ง พูดไม่ออก ขณะเจ้าหน้าที่ที่รอบข้างต่างปรบมือเบาๆ แสดงความยินดี ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ปลัดเดินมาแตะแขนพ่อคำเบาๆ เอ็งเหมาะสมที่สุดแล้ว ข้ารู้จักเอ็งดี ขยัน สุจริต ไม่พูดมากแต่ทำจริง เอ็งน่ะ เหมาะจะเป็นผู้นำชาวบ้าน เสียงหัวใจของพ่อคำเต้นแรง เขานึกถึงหน้าแม่แสงทันที ข้าคงต้องกลับไปปรึกษาเมียก่อน คนที่ทำให้ข้าได้มาถึงตรงนี้ ก็คือเมียของข้านั่นแหละ เย็นวันนั้น หลังจากกลับจากศาลากลาง พ่อคำเดินขึ้นเรือนด้วยท่าทางที่ครุ่นคิด แม่แสงซึ่งกำลังตำน้ำพริกอยู่ใต้ถุนบ้าน เงยหน้าขึ้นมองผัวทันที ว่าไงจ๊ะพ่อคำ ท่านปลัดเขาเรียกเอ็งไปเรื่องอะไร พ่อคำเดินมานั่งข้างๆ ถอนหายใจลึกๆ ก่อนจะตอบ เขาบอกว่าจะตั้งข้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน จริงเหรอ แล้วเอ็งตอบว่ายังไง ข้าก็บอกว่าข้าขอกลับไปปรึกษาเมียก่อน แม่แสงชะงักมือที่ตำน้ำพริก หันไปจ้องผัวเต็มตา โอ้ย แล้วเอ็งจะรออะไรอีก โอกาสทองแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ นะพ่อคำ แต่ข้าไม่มั่นใจ ข้าไม่เคยพูดต่อหน้าคนเยอะๆ ไม่ถนัดประชุม ไม่ถนัดอ่านหนังสือราชการพวกนั้นเลย แม่แสงถอนหายใจแรง วางสากน้ำพริกลง แล้วหันไปกุมมือผัวแน่น พ่อคำ เอ็งคิดให้ดีนะ ข้าอยู่กับเอ็งมานาน ข้ารู้ว่าเอ็งอาจจะพูดไม่เก่งเหมือนใคร แต่เอ็งมีน้ำใจ มีใจที่จริงใจ และมีสมอง เอ็งเรียนรู้ได้ ข้าจะช่วยเอ็งทุกเรื่อง แต่ ไม่มีแต่ แม่แสงพูดเสียงหนัก เอ็งอาจจะพูดไม่เก่ง แต่ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะเป็นปากเป็นเสียงให้เอ็งเวลาจำเป็น ข้าไม่ยอมให้ใครมาดูถูกผัวข้าหรอก พ่อคำเงียบไปชั่วครู่ แล้วหัวเราะเบาๆ เจ้านี่มันพูดเก่งจริงๆ ข้าฟังแล้วมีกำลังใจ งั้นตกลง เอ็งรับตำแหน่งใช่ไหม อืม ข้าจะลองดู ข้าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ซื่อสัตย์ที่สุดในหมู่บ้านนี้เลย แม่แสงยิ้มกว้าง รีบลุกขึ้นไปหยิบเสื้อผ้าชุดดีๆ ที่เก็บไว้ในหีบ พรุ่งนี้ข้าจะไปซักผ้าขาวม้าให้เอ็ง แล้วก็เตรียมรองเท้าแตะคู่เก่งให้เอ็งใส่ขึ้นเวที เวทีอะไรอีก ก็งานประกาศแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านนะสิ ข้าจะไปนั่งข้างหน้าเลย ดูผัวข้าขึ้นเวทีเป็นผู้ใหญ่บ้านคำ พ่อคำหัวเราะเสียงดัง พร้อมกับจับมือเมียไว้แน่น ข้าขอบใจเอ็งนะแม่แสง ข้าอาจจะไม่ปากหวานอย่างเอ็ง แต่ข้ารู้ดีว่า ถ้าข้าไม่มีเอ็ง ข้าคงไม่มีวันนี้หรอก หลายเดือนผ่านไป หลังจากพ่อคำรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ด้วยความช่วยเหลือทั้งทางใจกับทางปากจากแม่แสง เขาก็เริ่มเรียนรู้หน้าที่ใหม่อย่างตั้งใจ วันไหนมีประชุม เขาตื่นแต่เช้า เตรียมตัวเรียบร้อย แม่แสงก็คอยช่วยเตรียมเอกสาร ซักผ้าจนดูสะอาดสะอ้านเสมอ วันหนึ่ง พ่อคำกลับจากประชุมอำเภอ นั่งถอนหายใจอยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้าน เฮ้อ ข้าเหนื่อยใจมากๆ งานก็เยอะ เรื่องชาวบ้านก็ไม่มีวันจบสิ้น แม่แสงกำลังคัดข้าวอยู่ รีบวางมือแล้วเดินมานั่งข้างผัว เขามีอะไรกันล่ะวันนี้ ก็เรื่องแบ่งเขตน้ำระหว่างบ้านบนกับบ้านล่าง บ้านบนก็ว่าบ้านล่างแอบเปลี่ยนน้ำไปนาเขา เขาก็ทะเลาะกัน ข้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยต้องหาทางไกล่เกลี่ย แล้วเอ็งว่าไง ข้าก็ให้เขาเอาไม้ไผ่มาสำรองน้ำร่วมกัน แล้วสลับกันเปิดน้ำอาทิตย์ละฝั่ง แต่บางคนก็บ่นว่าไม่ยุติธรรม ข้าละปวดหัวจริงๆ แม่แสงยิ้มเล็กน้อย ฟังดูแล้ว ข้าว่าเอ็งตัดสินใจได้ดีนะ มีเหตุมีผล แล้วก็ไม่เข้าข้างใครเลย แต่ข้าไม่เก่งพูดเหมือนเอ็ง บางทีข้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจ งั้นคราวหน้า เอ็งให้ข้าไปด้วยสิ เดี๋ยวข้าพูดช่วย อธิบายให้ชาวบ้านฟังง่ายๆ เอง จริงเหรอ แน่นอนสิ เราเป็นผัวเมียต้องช่วยกันสิพ่อคำ พ่อคำหัวเราะในคอ พยักหน้าช้าๆ เจ้านี่มันสุดยอดเมียจริงๆ ว่าจะให้เอ็งช่วยหลายทีละ แต่กลัวคนจะหาว่าผู้ใหญ่บ้านกลัวเมีย กลัวก็กลัวไปสิ ขอให้บ้านเมืองสงบสุขก็พอ ข้าจะไม่โกรธ ถ้ามีคนหาว่าผัวข้ากลัวเมีย <laughs> เสียงหัวเราะดังพร้อมกัน ก่อนที่พ่อคำจะเอ่ยขึ้นเบาๆ เอ็งรู้ไหม ทุกวันนี้ข้ารู้สึกว่าข้าเปลี่ยนไปมาก ข้าพูดมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น ข้าคิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะเอ็ง แม่แสงยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกาย ข้าก็แค่เมียที่รักผัว และอยากให้ผัวก้าวหน้า ข้าไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรอก แต่มันยิ่งใหญ่สำหรับข้า ข้าภูมิใจที่มีเอ็งอยู่เคียงข้าง วันนั้น ผู้ใหญ่คำกับแม่แสงนั่งคู่กันเงียบๆ แต่ใจเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก และการเป็นคู่คิดที่แท้จริง หลายปีผ่านไป หลังจากพ่อคำรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาได้ไม่นาน เขาก็กลายเป็นที่รักของคนทั้งตำบล ใครๆ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้ใหญ่บ้านคำพูดไม่มาก แต่พูดจริง ซื่อสัตย์ ขยัน ไม่เอนเอียง กระทั่งวันหนึ่ง มีการแต่งตั้งตำแหน่งกำนันแทนคนเดิมที่ปลดเกษียณ ชาวบ้านเกือบทั้งตำบลต่างพร้อมใจเสนอพ่อคำเข้าชิงตำแหน่ง และเสียงส่วนใหญ่ก็ลงเห็นความว่าให้ผู้ใหญ่บ้านคำเป็นกำนันเถอะ หลังจากประชุมแต่งตั้งผ่านพ้น ท่านปลัดคำตันเดินเข้ามาหาพ่อคำที่ยืนหน้าแดงอยู่ใต้ต้นพุทราหน้าศาลา คำเอ๋ย จากผู้ใหญ่บ้านจนกลายเป็นกำนันในปีเดียว ข้าว่าเอ็งไปได้ไกลแน่ๆ ข้าเองก็ยังไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยเพื่อน พ่อคำตอบยิ้มๆ แล้วเอ็งรู้อะไรไหม ปลัดแตะไหล่เบาๆ ทั้งหมดนี่ ข้าว่าครึ่งหนึ่งมาจากเมียเอ็งแน่ๆ พ่อคำหัวเราะ อย่าว่าแต่ครึ่งเลย ข้าว่าทั้งหมดเลยต่างหาก เมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อคำถอดผ้าโพกหัว วางไม้เท้าไว้ข้างฝา แม่แสงรีบยื่นน้ำเย็นให้ทันที วันนี้เหนื่อยไหมจ๊ะ ท่านกำนันคำของข้า แม่แสงพูดยิ้มล้อเล่น โอ้ย อย่าแซวข้าให้มากนัก เดี๋ยวลืมตัวไปจริงๆ ว่าข้าใหญ่โตอะไร ก็เอ็งใหญ่ขึ้นจริงๆ นี่นา แต่อย่าลืมว่าใครอยู่เบื้องหลังนะ ฮึ ลืมได้ไงล่ะแม่แสง พ่อคำพูดเสียงอ่อน ถ้าไม่มีเอ็งวันนั้นที่พูดกับปลัดแทนข้า ไม่มีเอ็งที่คอยสอน คอยช่วย คอยหนุนหลัง ข้าคงยังขุดนาอยู่เหมือนเดิม แล้วข้าก็ไม่เคยเสียใจที่ฆ่าไก่ตัวต่อตัวนั้นเลย แม่แสงหัวเราะ ตอนนั้นข้าแทบตีเอ็งจริงๆ รู้ไหม ข้ารู้ แต่ข้าก็รู้ด้วยว่าข้าทำเผื่ออนาคตของผัวข้า พ่อคำยิ้มกว้าง เดินไปเปิดหีบเก่าๆ หยิบกล่องผ้าออกมา วางตรงหน้าแม่แสง นี่อะไร แม่แสงขมวดคิ้ว ของขวัญสำหรับเมียกำนัน พ่อคำพูดเบาๆ ก่อนเปิดกล่อง เผยให้เห็นผ้าซิ่นไหมลายสวยงาม แม่แสงน้ำตาคลอ พ่อคำ ข้าไม่อยากได้อะไรเลย นอกจากเห็นเอ็งประสบความสำเร็จ เอ็งควรได้มากกว่านี้ เพราะจริงๆ แล้วข้าได้เป็นเพี้ยก็เพราะเมียเข้าใจพูด แม่แสงสวมผ้าซิ่นทันที เดินยิ้มรอบบ้านอย่างภูมิใจ เสียงชาวบ้านที่เดินผ่านหน้าบ้านยังพูดกันเสมอว่า กำนันคำนี่นะ เก่งจริง แต่คนที่เก่งกว่าน่าจะเป็นเมียเขานั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมียดีคือคู่ชีวิตที่แท้จริง คนที่อยู่เบื้องหลังสำเร็จของสามี มักเป็นภรรยาที่รู้จักพูด รู้จักคิด และรู้จักประคับประคองสามีให้เดินไปในทางที่ดี ด้วยความเข้าใจและความรัก